คุณอยากรวยนะคะ พี่ฝนจะบอกว่าอาชีพในยุคนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรารวยเร็วนะคะ สิ่งแรกคือนะคะ หนูจะต้องขายค่ะ ต้องขายของนะคะ ต้องมีของขาย ต้องมีของดีขาย แต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เรารวยเร็ว ประสบความสำเร็จเร็วในอาชีพการขายนะคะ ก็คือคุณจะต้องเป็นนักจูงใจค่ะนะคะ การที่เราจะเป็นนักจูงใจเราจะทำอย่างไรนะคะ เราวิเคราะห์ตัวเองออกมาก่อนนะคะ ว่าเราจะจูงใจลูกค้าเรื่องอะไร เราจะขายของในด้านไหนนะคะ ถ้าเกิดเราขายยกตัวอย่างเช่นขายคอลลาเจนผิวขาวนะคะ เราขายคอลลาเจนผิวขาว แล้วเราเป็นคนที่ผิวไม่ได้ดีมาก แต่เรากิน เรากินจนเราเห็นผลเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็อัพลงเฟซทุกวันนะคะ อัพลงเฟซทุกวัน จูงใจลูกค้าทุกวันให้ลูกค้าอยากเหมือนเรานะคะ คือเราเปลี่ยนแปลงจริง เรากินแล้วเรามีความสุขมากแค่ไหน หลังจากที่ผิวเราดีขึ้นแล้ว เรามีความสุขมากแค่ไหน หลังจากที่เรามีความสุขจากความสวยของเราแล้ว เรามีรายได้จากสิ่งที่เราขายเนี่ย เราฟินมากแค่ไหน เราซื้อรถซื้อบ้านได้แล้วนะคะ ให้เราจูงใจลูกค้าไปในแนวไปในแนวทางเนี้ยนะคะ พอลูกค้าเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้ว อยากนะคะ เกิดความรู้สึกอยากปุ๊บนะคะ เราก็จะขายของได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ฝนจึงบอกว่าเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือรวยเร็วนะคะ มันไม่ใช่การขายค่ะ แต่มันเป็นการจูงใจต่างหากนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ชอบแล้วแชร์ได้เลยค่ะ ด้วยรักนะคะ จากโค้ชพี่ฝนฝนดอกไม้ค่ะ